หัวใจของการฝึกจิต ในบริบทของไตรสิกขา คือความพยายามสี่อย่าง ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนอยู่กับใคร ต้องมีความพยายามหนึ่งป้องกัน ไม่ให้สิ่งเศร้าหมองที่ยังไม่ปรากฏในจิตใจเกิดขึ้นได้ สองในกรณีที่ เราผิดพลาด กิเลสเกิดขึ้นครอบงำจิตแล้ว เราต้องเพียรพยายามลด ระงับ ปล่อยวาง สิ่งเศร้าหมองนั้นให้ได้ สามต้องมีความเพียรพยายามปลูกฝังสิ่งดีงามที่ยังไม่ปรากฏในจิตใจ ให้ปรากฏขึ้นมาได้ และข้อที่สี่ คือการดูแลรักษาการพัฒนาสิ่งดีงามที่เกิดขึ้นบ้างแล้วให้เจริญงอกงาม